สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้ก็ วันหยุดนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับแดดร้อนๆให้มาชมบรรยากาศถ้าเกิดว่า ทำนานะครับข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมันทำยากหรือเปล่านะครับหลายคนว่าทำนาข้าวญี่ปุ่นแล้วทำยากหรือเปล่านะครับจะบอกว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ยากนะครับทำไมไม่ยากนะครับต้องมาดูว่าผมวางระบบไว้ยังไงนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของดินนะครับเรื่องของดินคือผมมีการเติมปุ๋ยเติมอินทรีย์วัตถุไปปีละไม่ต่ำกว่าห้าสิบตันต่อไร่นะครับแต่ในนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่าการที่ผมทำก็คือผมจะปลูกผักในฤดูหนาวนะครับพอผมปลูกผักฤดูหนาวแล้วเนี่ยผมก็ใส่ปุ๋ยหมักไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการปลูกนะครับเพราะว่าผมทำเกษตรอินทรีย์เนาะผมก็ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มันมีการสะสมในปีนั้นน่ะมันก็เยอะนะครับพอผมมาปลูกข้าวนะครับผมไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับก่อนผมปลูกข้าวผมก็แค่ปรับพื้นให้เรียบนะครับแล้วก็ไถให้ร่วนนะครับแล้วก็เอาน้ำเข้าแล้วสองก็คือระบบน้ำเนี่ยครับ น้ำเนี่ยผมมีท่อน้ำนะครับผมมีท่อน้ำ มีวาล์วเปิดปิดมีปั๊มน้ำนะครับก็ง่ายสบายนะครับเนี่ยเวลาผมต้องการน้ำผมก็แค่เปิดปั๊มน้ำก็เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนผมปลูกผักนะครับคือเวลาผมต้องการน้ำผมก็เปิดน้ำเข้าน้ำโอเคดินโอเคนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือเรื่องของต้นกล้า ต้นกล้าข้าวญี่ปุ่นคือผมเตรียมเพาะกล้าไว้ใน ถาดเพาะทำไมต้องใส่ในถาดเพาะเพราะว่าเวลาใส่ถาดเพาะเนี่ย เวลาเราเอามาปลูกนะครับถอนขึ้นมารากมันไม่ขาดรากมันไม่สะเทือนมันก็จะเจริญเติบโตต่อได้ถ้าผมไปดำเป็นก้านะครับถอนออกมารากขาดเอามาดำกว่าต้นมันจะ ตั้งตัวได้นะครับตั้งตัวตั้งอะไรได้มันก็เสียเวลาไปเป็นอาทิตย์นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันทำให้เสียเวลาในการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับเพราะว่าข้าวญี่ปุ่นเป็นข้าวที่ นับอายุในการออกรวงนะครับไม่ได้อาศัยช่วงแสงในการออกรวงเก็บผลผลิตเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราปลูกเขาพยายามอย่าให้เขาสะดุดนะครับต้นกล้าก็สำคัญต่อมาก็คือสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ต้องเป็นสายพันธุ์ที่บริสุทธิ์ นะครับ แล้วอีกอย่างก็คือแหนแดงนะครับหลายคนถามว่าแหนแดงจะมาแย่งอาหารของข้าวญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือพืชในแปลงหรือเปล่าไม่นะครับเพราะว่าแหนแดงก็กินอยู่แต่เขาก็กินไม่ได้เยอะแล้วมีหน้าที่ตึงไนโตรเจนนะครับไปสังเคราะห์แสงไปสร้างนะครับเปลี่ยนไนโตรเจนไปเป็นแหล่งโปรตีนแล้วหลังจากนั้นแหนแดงก็จะแก่ตัวหรือเราก็เก็บไปให้อาหารสัตว์ แล้วพอเขาเนี่ยเขาก็จะย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุในดินหนึ่งไร่จะมีประมาณสักห้าตัน นะครับปลูกแหนแดงจะได้หนึ่งไร่จะมีแหนแดงถ้าหนาๆเลยห้าตัน สามถึงห้าตันนะครับก็จะเป็นปุ๋ยหมักต่อไปนี่คือวิธีการปลูกข้าวญี่ปุ่นของผมนะครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือมีน้ำหมักปลาฮอร์โมนบำรุงก็จบไปนะครับก็จบก็ให้ทุกอาทิตย์ให้ทุกอาทิตย์ แล้วก็อ๋อลืมพูดเรื่องของหญ้านะครับหญ้าก็ถ้าเราดำเป็นแถวเป็นแนวนะครับมันก็จัดการง่ายนะครับคุมน้ำได้มันก็จัดการง่ายนะครับถ้าขังน้ำไว้หญ้าก็ไม่เกิดนะครับขังน้ำไว้หญ้าก็ไม่เกิดต้นข้าวก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับเนี่ยคือเราทำครบวงจรแบบนี้ก็ไม่ได้ดูแลอะไรถามว่าต้องดูแลอะไร หนึ่ง ตอนเช้านะครับก็เดินดูความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตอนเริ่มปลูกครับก็ดำดำเสร็จก็จบไปนะครับก็ดูน้ำแค่เปิดวาล์วเปิดปั๊มนะครับไปประมาณสักสิบห้าวันก็เริ่มเคลียร์หญ้านะครับต้องมีหญ้าอยู่แล้วก็เอาจ้างคนมาถอนหญ้าสัก สามสี่ คนนะครับวันเดียวก็จบถอนหญ้าเสร็จปั๊บ ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือตอนเกี่ยวนะครับตอนเกี่ยวเนี่ยก็ ทยอยเกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวครั้งเดียวจะทยอยเกี่ยวก็คือเก็บ พันธุ์ที่มันเม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์ที่แข็งแรงแข็งแรงในแต่ละกอเนี่ย นะครับทยอยเกี่ยวไปเกี่ยวเม็ดพันธุ์เสร็จปุ๊บเกี่ยวเป็นรวงนะเกี่ยวเป็นรวงเกี่ยวเป็นต้นเกี่ยวไปเกี่ยวเสร็จแล้วปุ๊บก็ค่อยเอาคนก็ค่อยเกี่ยวเพื่อที่จะเอาไปไว้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งไร่ก็ไม่ได้ดูแลเยอะไม่ได้ปลูกยากความทนโรคทนอะไรนะครับดูได้ อย่างที่เห็นคือ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่ได้มียาฆ่าแมลง ไม่ได้เกิดการระบาดของโรคนะครับแล้วต้นก็ ไม่ได้สูงมากนะครับต้นสูงประมาณเท่าสะดือเนาะเมตรกว่าๆไม่ล้มนะไม่ล้มแล้วผมว่าโอ้โหอย่างเงี้ยโตดีกว่ากอขออีกนะครับโตดีกว่ากอขออีกค่อนข้างที่จะง่ายเลยแหละนะครับในการเก็บเกี่ยวในการดูแลรักษาเพราะว่ากอขอหกเนี่ยมันสูงนะครับโอกาสที่จะล้มก็มีแล้วอีกอย่างก็คือดูแล้วเนี่ยการแตกกอการโตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับมาดูนับนับ นับก็ได้นะครับผมนับต้นกอนี้แล้วกันนะครับว่ามีกี่ต้นนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่สิบแปดต้นนะครับกอหนึ่งเนี่ยมันก็เฉลี่ยอยู่ที่สี่สิบแปด สี่สิบแปดถึงสี่สิบ ห้าสิบต้นโดยประมาณนะครับเท่าที่ผมนับเนาะ โดยเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณนี้ นี่ตัวอ่อนของเต่าทองก็เยอะนะครับเพี้ยไฟลายแดงผมก็ไม่ แทบที่จะไม่เจอนะครับเพราะว่ามันมีเต่าทองนะครับในฟาร์มผมจะเต่าทองเยอะ เต่าทองมีหน้าที่อะไรเต่าทองมีหน้าที่มากินเพี้ย ไฟลายแดงนะครับแล้วก็มีมวลพิฆาต มีหน้าที่มากินหนอนนะครับแล้วก็มีกบนะครับก็กินแมลงทั้งหมดในนี้ เนาะที่ต้องระวังที่สุดก็คือนก นกนี่ไม่ได้เลยนกนี่ นะครับ ความเสียหายก็ไม่ได้เยอะนะครับ มีเต่าทอง เต่าทองเขาก็มาดูเนาะ เกสรก็เริ่มบอก จะให้ดูตัวอะไรอ่ะ คือระบบนิเวศในนาข้าวเนี่ยมันจำเป็นมากเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็สองเดือนกว่าๆนะครับสองเดือนกว่าๆตอนนี้แหนแดงก็ใกล้ที่จะแก่แล้วนะครับเริ่มที่จะออกแดงๆ เดี๋ยวก็จะ ปล่อยน้ำออกแล้วนะครับจะปล่อยน้ำออกปล่อยน้ำออกเพื่อที่จะให้ข้าวเขา สร้างรวงนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ แต่ว่าเราก็ให้น้ำหมักปลาไปเรื่อยๆนะครับจากเราให้ไปกับน้ำเราก็จะเปลี่ยนเป็นฉีดพ่นก็ได้ เนาะแต่ว่าดูครับความเขียว เขียวทนเขียวนานไม่ได้ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็น้ำหมักปลาธาตุอาหารครบถ้วนดินดีเนี่ยเขียวปื้ดเลยนะครับเอายูเรียมาแข่งก็ได้นะครับใส่ยูเรียวันนี้นะครับไม่เกินสิบห้าวันก็กลับไปเหลืองนะครับแต่ทำเกษตรอินทรีย์วันนี้ครับปลูกไปทั้งปีไม่มีเหลืองนะไม่มีเหลืองแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือประหยัดเงินในกระเป๋านะครับผลผลิตสมบูรณ์แข็งแรงก็ใหญ่ นะก็ใหญ่ แหนแดงผมเริ่มแดงแล้วนะครับแสดงว่าแก่ นะครับอายุแก่เนาะก็ที่จริงมันต้องทยอยตักออกไปแต่ว่าตักไปให้ห่านไม่ทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็จะลงไปเป็นอินทรีย์วัตถุในดินไปเป็นปุ๋ยในดินนะครับเนี่ยข้าวญี่ปุ่นปลูกไม่ยากนะครับปลูกง่ายๆนะครับส่วนใครอยากได้สายพันธุ์นะใครอยากได้สายพันธุ์ก็สั่งจองกันเข้ามานะครับกิโลละสี่ร้อยบาทรวมส่งมีแค่ห้าร้อยกิโลเท่านั้นนะครับเพราะว่า เราทำได้